มือสอง jk สวัสดีค่ะ รถ ฟอร์ดเฟียสต้า ปี สิบสาม แจ้งจดทะเบียนในปี สองพันสิบห้า รถแต่งทรงซิ่งหล่อๆ เกียร์ออโต้นะคะ ฝาหน้าคาร์บอนค่ะ ขับทางไกลได้ รถใช้งานขับขี่วิ่งได้ปกตินะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เดิมๆ เกียร์ออโต้ เข้านิ่มทุกเกียร์ค่ะ พวงมาลัย power มีแอร์แบ็กนะคะ ชุดแต่งรอบคัน ฝาหน้าคาร์บอน สปอยเลอร์หลัง พร้อมบินค่ะทุกท่าน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตามสภาพนี้เลยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบรถสีสันสดใสนี่จัดไปใช้ไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน สีแดงจี๊ดจ๊าดเลยนะคะ รถอยู่แถวรังสิตปทุมธานีค่ะ ราคาเงินสดอย่างเดียวนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจเน้นเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพรถและเอกสารให้ชัดเจนค่ะ แอดมินเพียงแนะนำตามข้อมูลที่ผู้ขายลงไว้ให้ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย หรือว่างๆก็มาลงโฆษณากับแอดได้นะคะ สวัสดีค่ะ